นี่สองดอกเลย ดอกสามดอกพี่น้องคะนี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง เราเห็นอะไรข้างบน ดอกสวยมากทุกคน ดอกโอ้ย สองดอกสามดอกพี่น้องคะนี่ดอกหนึ่ง อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้โห ข้างล่าง โอ้โห ทากด้วยไม่ทากด้วย ดอกใหญ่มาก สามดอกสวยๆค่ะพี่น้องค่ะ ดู ค่ะนี่นิ่มเอาใส่คอร์ดไหม วิธีเก็บเห็ดของคนที่นี่นะคะ โอ้โหสวยไหม สวยมาก เอาก็
Ist auch kein Steinpilz, gell?
เดี๋ยว เอาคือกัดตัดของข่อยยาวแท้ตัดพี่ตัดพี่เอออย่าตัดยาวอะไรเออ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 โอ้มึงดูตัดขาเห็นเขาถิ่มมึงดูพี่น้องมึงดู โอ้ย เสียงตุ้ม นี่คนในพื้นที่เขาแบบนี้นะคะพี่น้องคะเพื่อนไม่ค่อยกินขานะคะเนี่ย หายหลายดอกอยู่ด้วยค่ะนี่ นี่สองดอกเลย โอ้โหอย่างงามพี่น้องคะทุกคน ทุกคน กำลังงามเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ตรงนี้เราได้สามดอกเลย แล้วไปตัดขากันพี่น้อง ไอ้เราตัดขาให้ เยอะ คำที่สามนะ
Kann man.